รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ครับผมสวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับผมโชคดีนะผมจากช่องโชคดีสตูดิโอนะครับผม หลายท่านอาจจะได้ข่าวแล้วนะครับว่า Windows 11 นะครับได้เปิดตัวมาเป็นทางการเรียบร้อยนะครับผม ในเมื่อคืนนี้นะครับในวันที่ 24 เดือนมิถุนายนนะครับ 2021 นะครับผม เมื่อคืนนี้ครับตัว Windows 11 นะครับก็ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับผมว่า Windows 11 นะครับมีอะไรใหม่มาบ้างครับอันนี้นะครับผมทางเว็บของ Microsoft นะครับผมได้อัปเดตข้อมูลนะครับผมเป็น 15 ชั่วโมงที่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะครับว่า Windows 11 นะครับว่าจะเป็นหน้าตายังไงนะครับผมหลายท่านอาจจะไปดูในเว็บรีวิวนะครับแต่ละเว็บนะครับแต่ละช่อง YouTube Channel ของแต่ละช่องก็ได้ทำคลิปรีวิวออกมาเลยนะครับก่อนที่เราจะไปติดตั้ง Windows 11 นะครับเราต้องรู้ก่อนว่า ตัว Windows 11 นะครับมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับผมอันนี้นะครับเป็นตัวเว็บของ Microsoft ครับก็ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการมานะครับ ทำความรู้จักกับ Windows 11 ครับเขาบอกว่าจะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับผม นะครับ นี่นะครับหน้าตาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ลองเข้ามาอ่านดูก็ได้ครับผมที่เว็บ Microsoft นะครับผมก็ได้อัปเดตข้อมูลนะครับเป็นเวอร์ชัน Windows 11 ที่ปล่อยออกมาใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับผมความต้องการนะครับของระบบนะครับว่าเครื่องไหน สามารถจะลงได้บ้างนะครับผมถ้าเราไม่รู้นะครับเราไม่ควรที่จะลงนะครับ เขาบอกว่าความต้องการขั้นต่ำของระบบนะครับ โปรเซสเซอร์นะครับผมอันนี้รองรับนะครับผม CPU 2 core ขึ้นไปนะครับผม ระบบ 64 บิตนะครับผมแรมนะครับขนาดแรมนะครับอย่างน้อยต้อง4 กิกขึ้นไปนะครับผม รองรับเป็นระบบ 64 บิตนะครับ ตรงการ์ดจออะไรกราฟิกอะไรก็ลองอ่านดูนะครับผมการแสดงผลนะครับมากกว่า 9 นิ้วนะครับผมความละเอียดนะครับผม 720p นะครับผมตรงนี้นะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับผมสรุปงานเปิดตัวของ Windows 11 นะครับในเมื่อวานนี้นะครับผมในวันที่ 24 นะครับเมื่อวานนี้ อันนี้เป็นการสรุปงานเปิดตัวของ Windows 11 นะครับผมที่ทาง Microsoft นะผมได้ รับเกียรติมานะครับนะเดี๋ยวเราจะไป ดูนะครับวิดีโอเปิดตัวนะครับผม นะครับอันนี้เป็นโลโก้นะครับก็จะเปลี่ยนมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม ถือว่าดูดีนะครับสวยงามอลังการเลยทีเดียวนะครับ โอ้นะครับผม ว้าวเลยนะครับผม นะครับอันนี้เป็นวิดีโอเปิดตัวนะครับของตัว Windows 11 นะครับผมสังเกตนะครับผมตรงไอคอนนะครับต่างๆที่เคยอยู่มุมด้านซ้ายมือนะครับผมก็จะย้ายมาอยู่ตรงกลางให้หมดนะครับผม เวลาเราเปิดขึ้นมานะครับก็จะเหมือนกับไอคอนของ ทาง Apple หรือว่าของก็จะมีตัวไอคอนขึ้นมานะครับอยู่ตรงกลางนะครับผม นี่นะครับหน้าตาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเปิดขึ้นมานะครับก็จะเหมือนกับ iPad นะครับ มาดูตรงตั้งค่าต่างๆนะครับพวกธีมพวกอะไรนะครับก็ จะมีสีสันแบบนี้นะครับผม ถือว่าดูดีเลยนะครับผม ทีนี้เรามาดูตรงที่เป็น Microsoft อะไรต่างๆนะครับก็ จะเชื่อมต่อเข้าหากันได้เลยนะครับผม ตรงซูมอะไรพวกนี้นะครับไม่จำเป็นต้องลงโปรแกรมเสริมนะครับ ก็สามารถเข้าใช้งานได้เลยนะครับผมก็จะแถมให้กับตัว Windows 11 นะครับผม โอ้นะครับผมอันนี้เป็นตรงที่เป็นข่าวสารนะครับอัปเดตอะไร wallpaper อะไรพวกนี้นะครับ สามารถลงพวกที่เป็น เซตค่าของ Microsoft Store อะไรพวกนี้นะครับ นะครับทีนี้เราจะมาดูตรงที่เป็นส่วนของ การตั้งค่านะครับผม นี่พวกธีมนะครับพวกกราฟิก เดี๋ยวเราจะดูตรงตั้งค่าของที่เป็นตัวกราฟิกครับทีนี้ สามารถรองรับพวกเกมอะไรต่างๆนะครับ ตรง Microsoft Store นะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับเหมือนแอปที่เป็นโทรศัพท์นะครับคล้ายๆกับตัว Windows 10 เลยนะครับ แอป TikTok แอปอะไรพวกนี้นะครับก็สามารถติดตั้งบนตัวคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับอันนี้เป็นยี่ห้อที่ตัว Microsoft รองรับนะครับผมเป็นพวก Dell ASUS อะไรพวกนี้ Acer อะไรพวกนี้นะครับก็จะ support นะครับผมของตัว Windows 11 นะครับอันนี้เป็นคลิปเปิดตัวของ Windows 11 นะครับผมจาก Microsoft ทีนี้นะครับ หลายท่านอาจจะ พอทราบแล้วนะครับว่า Windows 11 นะครับก็ มีการเปิดตัวออกมานะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะมาสอนวิธีการ ดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับผม VMware นะครับที่จะเอาไปใช้ติดตั้งของตัว Windows 11 ของไฟล์ทดลองนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาสอนการดาวน์โหลด ไฟล์ทดลองของตัว Windows 11 นะครับผมในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเราติดตามรับชมนะครับว่า จะมีวิธีการทำยังไงนะครับผมอันนี้ก็สามารถเข้ามาอ่านดูได้ครับในเว็บ Microsoft นะครับว่าหน้าตาของตัว Windows 11 เป็นยังไงบ้างนะครับผมอันนี้อัปเดตข้อมูลล่าสุดแล้วนะครับผม นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมช่องโชคดีสตูดิโอครับก็ มาอัปเดตข่าวสารนะครับผมของตัว Windows 11 นะครับผมก็ขออัปเดตข้อมูลนะครับไว้เพียงแค่นี้นะครับถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดหรือว่าผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงนะครับผมก็อย่าลืมนะผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมที่สำคัญครับอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe นะครับผมเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับช่องโชคดีสตูดิโอครับก็ขอจบการอัปเดตข่าวสารเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราจะเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ